สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกรอกนะครับฟอร์มเอกสารนะครับสำหรับตัวเขาเรียกว่า W8 นะครับ BEN E นะครับ ก็อย่างแรกก่อนเนี่ย คนที่ทำพวก YouTube ทำพวก AdMob นะครับหรือการหารายได้จากพวกดิจิตอลนะครับในต่างประเทศในสหรัฐเนี่ย จะต้องทยอยกรอกตัวฟอร์มที่เป็นตัว8 BEN นะครับ ซึ่งมันจะมี 2 แบบแบบที่เป็นนิติบุคคลนะครับกับแบบบุคคลธรรมดา ในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดในกรณีที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ก็คือกรณีองค์กร แล้วก็จะพูดในส่วนของนักพัฒนานะครับแอปพลิเคชันบน iOS หรือว่า iPhone Developer นะครับสำหรับคนที่แบบประมาณว่า จะทำการ submit app บางที submit app แอปเราเนี่ยมันมีการเขาเรียกว่าชาร์จนะครับเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ หรือเป็นแอปที่มีการเสียค่าใช้จ่าย ตอนนี้เขาจะบังคับว่าเราต้องทำการ กรอกเอกสารที่เป็น W นะครับ 8 BEN E ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเป็นลักษณะองค์กร แต่ถ้าเกิดเป็น individual เนี่ยก็จะกรอกอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าคอนเซปต์เนี่ยคล้ายๆกันนะครับ ก็อย่างแรกก่อนเลยนะครับ คนที่ขึ้นมาว่าเหมือนกับให้กรอกข้อตกลงนะครับ ขึ้นเป็น warning เนี่ยนะครับ ในตัว เขาเรียกว่าตัว App Connect นะครับ ก็ให้ทำการมาที่เมนูนี้ครับ ข้อตกลงภาษีและการธนาคารปรากฏไปปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีส่วนที่เป็นเขาเรียกว่าฟอร์มภาษี ก็ให้กดแก้ไขฟอร์มภาษีนะครับ ตรงนี้นะฮะ หลังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าฟอร์มขึ้นมาแบบนี้นะครับ ผมจะทำการ hide ในบางส่วนนะครับ ซึ่งก็ ในส่วนที่ผม hide เนี่ยจริงๆแล้วก็เป็นส่วนที่เราไม่ต้องไปทำการใส่ข้อมูลอะไรให้มันนะครับ เบื้องต้นก่อนเนี่ยมันก็จะขึ้นฟอร์มมาประมาณแบบนี้นะครับ โดยที่คำถามแรกคือว่าเราจะต้องกรอกยังไงนะครับ ในกรณีนี้ผมได้ทำการกรอกแล้วก็เขาเรียกว่า ทำการ submit เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เบื้องต้นก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าให้กดดาวน์โหลดนี่ครับคำแนะนำนะครับสำหรับ แบบฟอร์มเจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งย้ำว่า Account ผมเป็น Account แบบบริษัทนะครับ ผมสมัครในนามบริษัท ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นตัว E ถ้ามีลงท้ายตัว E เนี่ยนะครับ คือจะเป็นลักษณะองค์กรนะครับ ก็คือ W8 BEN E ซึ่งถ้าเป็น individual เนี่ยอาจจะมีหน้าตาเหมือนผม แต่คอนเซปต์คล้ายๆกัน เบื้องต้นนะครับ ก็อย่างนี้ครับผมอธิบายว่าพอเราเปิดหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเอกสาร เอกสารหน้าตาแบบนี้ครับ ผมแนะนำว่าให้อ่านก่อน มันมีแค่ 2 หน้าเล็กน้อย ผมจะทำการแปลให้ฟังนะครับ แล้วก็เวลาเราเขาเรียกว่า ไปกรอกแล้วรู้สึกว่าสบายใจนะครับ ก็โอเค ผมขออนุญาตยุบอย่างนี้แล้วกันนะครับ เบื้องต้นนะครับไอตัวฟอร์มตรงนี้เนี่ยนะครับ ผมย่อนะครับ มันก็จะมีส่วนบางอย่างที่ใส่ให้เราอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บางส่วนที่ไม่ใส่ให้เรา นะครับ ผมเริ่มจาก part 1 ก่อน ใน part 1เนี่ยเขาก็จะเขียนไว้ว่าให้คุณเหมือนกับทำการ กรอกรายละเอียดนะครับของคุณเข้าไป ซึ่งใน part นี้เนี่ยนะครับเขาก็จะบอกว่า3ถึง5ก็คือตรงช่อง3ของ5เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดคุณแบบเขาเรียกว่า ไม่ได้แคร์อะไรเกี่ยวเรื่องของการเคลมนะครับ เรื่องเคลมภาษี 3 กับ5เนี่ยนะครับ3กับ5เนี่ยไม่ต้องทำการระบุเข้าไป ก็คือปล่อย blank ไว้เลยนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้มันจะทำการระบุให้เราอยู่แล้วนะครับ โดยใช้ข้อมูลจากใน iTunes เราดังนั้นไอ้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ปล่อยเป็น default นะครับ ในกรณีต้องบอกก่อนผมไม่ได้มีการขอเคลมภาษีอะไรในสหรัฐดังนั้นผมก็เลยปล่อย 2 ตัวนี้ เมื่อเราปล่อย 2 ตัวนี้ปุ๊บ ตรงบริเวณตรงนี้ก็ปล่อยเหมือนกันครับ ไม่ต้องทำการระบุ มันก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับผู้เสียภาษีในสหรัฐนะครับ ก็อันนี้ตามความหมายนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะดูเพิ่มเติมก็อ่านตรง part นี้นะครับ ถัดมาเป็น part 2นะครับ part 2ก็คือด้านล่างนะครับ part 2ก็คือตรงนี้เขาก็จะเขียนว่านะครับ ทำการ complete part นี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะขอเคลมเรื่อง tax อะไรนะครับสิทธิประโยชน์ ซึ่งก็เนื่องจากว่าในเคสเนี่ย part ด้านบนเนี่ยผมระบุไปแล้วเอ้ยโทษทีครับ part ด้านบนผมระบุไปแล้วว่าผมไม่ได้ขอเคลมอะไรนั้นนะครับ ตรงนี้ก็คือผมเขาเรียกว่า ถ้าผมสมัครโปรแกรมนี้มาโดยที่ไม่ได้แคร์เรื่องเป็นองค์กรหรือเป็นบริษัทอะไรนะครับ ก็คือจริงๆผมสมัครในนามบริษัทเนี่ยแค่ต้องการบริษัทของ branding เฉยๆนะครับ ไม่ได้จดเป็นทางการในสหรัฐ ซึ่งในกรณีก็คือเราไม่ได้ขอเคลม ดังนั้นใน part ที่ 2 ตรงบริเวณนี้ นะครับตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเลยครับ ก็คือ เราไม่จำเป็นต้องติ๊กแรงนั้นปล่อยมันไปเลยนะครับ ถัดมาคือ part ที่ 3 นะครับตรงนี้ part ที่ 3 ก็คือ part ตรงนี้นะครับ รู้สึกจะเป็น part ที่ จะเป็นการบ่งบอกว่าคุณเนี่ย เขาเรียกว่า สัญญานะว่าที่ข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ คุณรับทราบไว้นะครับ ใน part นี้นะครับ เราก็เพียงแค่ติ๊ก checkbox ตรงบริเวณนี้ครับ ตึก แล้วก็ตรงบริเวณนี้1ตึกนะครับ แค่นี้เองครับ จากนั้นนะครับเราก็กด submit นะครับ ปุ่ม submit ก็จะเป็นปุ่มส่งตรงนี้ นะครับ แค่นี้เองครับ ผมขอดูซิว่าผมมีอะไรพลาดไหม ไม่มีนะครับ ก็ง่ายๆแค่ติ๊ก checkbox 2จุดนี้นะครับ แล้วก็ส่ง มันก็ใช้เวลาในการเหมือน process ประมาณสัก ไม่เกิน 1 นาทีนะครับ มันจะขึ้นมาว่ากำลังประมวลผลนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เขาเริ่มมีปัญหาเรื่องแอปเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ publish ได้ เนื่องจากมันติดไอ้ตรงข้อตกลงเนี่ยว่าคุณต้องทำการเหมือนกับ ส่งฟอร์มให้เรียบร้อยก่อน ก็ให้ทำการ refresh นะครับ ในช่วง 1-2 นาทีเนี่ย พอคุณทำการส่งไปปุ๊บ refresh อะไรทุกอย่างปุ๊บนะครับ มันก็จะเห็นแอปคุณเนี่ยเป็น ready for sale แล้วนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรละนะครับ ตรงนี้ก็ ผมสรุปอันนี้ก็จะเป็นเหมือนมันพอคุณ submit เสร็จปุ๊บนะครับ กดส่งมันก็จะเข้ามาที่หน้ายืนยันนะครับเฉยๆเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ โอเคนะครับ ก็สถานะแอปเราก็จะเป็น ready for sale ผมสรุปอีกทีแล้วกันนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็ฟอร์มนี้จะเป็นฟอร์มนะครับเหมือนกับระบุเรื่องภาษีนะครับของสหรัฐแบบที่เป็นองค์กรนะครับก็คือพวกนี้เราเป็นชาวต่างชาตินะครับแล้วเรา ต้องระบุภาษีเข้าไปว่าเราจะมีการขอเคลมภาษีของสหรัฐในฐานะชาวต่างชาติหรือเปล่านะครับ ซึ่ง ก็ผมไม่ขอเคลมนะครับ ผมไม่ขอเคลมแล้วกัน ซึ่งในกรณีนี้ เราก็อีกครั้งนะครับ สรุปก็คือ ผมแนะนำให้กดอ่านอย่างนี้ก่อนนะครับ ใน part แรกนะครับ เราไม่ต้องไปกรอกอะไรเลยครับ ปล่อยเป็น default เลย ช่องพวกนี้ปล่อยโล่งปล่อยโล่งนะครับ part ที่2นะครับก็ปล่อยโล่งนะครับ เนื่องจากเราไม่ได้ขอเคลมนะครับ ถ้าขอเคลมก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เราก็ต้องมีข้อมูลในการขอเคลมเขาจะให้เราทำการระบุนะครับ ว่าคุณสาเหตุที่คุณขอเคลมเพราะอะไรก็ระบุกันไปนะครับ ถัดมานะครับ part สุดท้ายคือมีแค่ติ๊กตรงนี้เนี่ย2จุดแค่นี้แล้วก็กดส่งฟอร์ม แล้วก็ refresh แล้วก็รอดูผลนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงถ้าเกิดผมอธิบายผิดยังไงนะครับ หรือ มีข้อเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างนะครับสำหรับผมก็โอเคแหละแอปสามารถที่ process ได้ จริงๆ ตรงนี้ถ้าเกิดคุณต้องการจะแก้ไขนะครับ มันก็สามารถที่จะกดมาแก้ไขทีหลังได้นะครับ ก็แต่ถ้าเกิดคุณ อย่างที่บอกคุณไม่มีการขอเรื่องการเคลมภาษีอะไร คุณก็ไม่จำเป็นต้องระบุนะครับ อันนี้ผมก็ ดูมาจาก YouTube ของหลายที่นะครับ แล้วก็อ่านจากไอตัวเอกสารตัวนี้ ซึ่งก็เป็นเอกสารที่ทาง Apple เนี่ยให้เราอ่านแนะนำนั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ